สวัสดีค่ะ พบกับน้องเพลินเพลินวาไรตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาแกะกล่องเนี่ย หนูแกะกล่องชื่อว่าเกมอะไรรู้ไหมคะ Fantastic Gymnastics นั่นเองนะคะ นี่เราก็แกะกล่องออกมาแล้วนะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีดูสิคะ ในรูปหน้าตายิ้มแฉ่งมาก แต่ตอนแต่ดูหน้าตาอย่างผีสัตว์ประหลาดจริงกระบงมากเลยค่ะ แต่เขาตกแต่งไงคะ ตกแต่งเขาตกแต่งไงคะ
อ่า มีอะไรบ้างคะ
ก็มีอุปกรณ์ที่จะทำกระโดด แล้วก็พอได้หนึ่งร้อยก็ชนะไปนะคะ ชื่อว่าเกม Fantastic Gymnastics นะคะ
อ้าวไหนมาสาธิตให้ดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะแป๊บนึงนะ
อ่าเดี๋ยวก่อน
มันงมตอนนี้มันเจ๋งกระบงแล้วค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเจ๊งค่ะ มันเรียกว่าต้องออกแรงนิดหนึ่ง
ออกสไตล์
อ่า เดี๋ยวเขาให้เขาจะมีตัวปุ่ม unlock ตรงนี้นะ เราจะต้องปลด
ล็อกบล็อกบล็อก
ปลดให้ขาเขายืดออกมา
อะบล็อกพอกบล็อก
แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เสียบตรงนี้เลย เดี๋ยวมาไม่เสียบให้ เดี๋ยวนะ
อืม
อ่า อ่าไหนเพื่อนๆลอง
หนึ่ง สองสาม
โอ้ เย
แต่ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ
้
ที่หนึ่งน้องถามจุดนี้แต่มันเกยเตียงนะคะท่านผู้ชม
โอเค เพื่อนๆสนใจแล้วไปหาซื้อที่ไหนนะคะเนี่ย เราได้มาจากไหนคะ
Toy R Us นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว เราได้มาตอน
มีคู่มือในการเล่นด้วยนะจ๊ะ
ไหนคู่มือเป็นยังไงไหนกลางให้เพื่อนๆดู
นี่ค่ะ
เผื่อ เผื่อใครอยู่บ้านเบื่อๆก็สั่งออนไลน์ที่ Toys R Us ได้นะ อันนี้คือ
นี่ค่ะ
ซื้อเองนะคะ
Fantastic Gymnastics
<laughs> ไม่ได้ค่าในหน้าใดๆ
แล้วก็ Fantastic Gymnastics นะคะ
ก็สนุกดีเนาะ
สั่งซื้อได้ที่ Toy R Us นะคะ แล้วหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ Lazada กับ Toy R Us นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้หนูก็ขอลาลา
Good night
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราพายิมนาสติกไปทีมชาติก่อนเนาะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ โอเค Good night ค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บาย